พี่ๆเพื่อนๆนักกีฬาหลายๆคน เคยเห็นและเคยสัมผัสกับมันนะครับ แต่ ต้องไม่เชื่อแน่ๆว่ามันมีของปลอมนะครับ อยากจะรู้ว่ามันเป็นอะไรต้องดูคลิปนี้ สวัสดีครับมาเจอกันอีกแล้วนะครับวันนี้ก็จากที่ห่างหายกันไปนานนะครับพอดีมีภารกิจนิดนึงนะครับก็ เลยไม่ค่อยได้ทำคลิปบวกกับสนามยิงปืนก็ปิดนะครับแล้วก็เพิ่งน่าจะเปิดได้ไม่นานนี้เหมือนก็จะปิดอีกแล้วนะครับ ก็เลยไม่ค่อยได้ทำคลิปเกี่ยวกับการยิงปืนเท่าไหร่เลยนะครับจะเป็นการรีวิวของซะส่วนมากแต่ก็ ยังไม่ลืมนะครับที่จะมาทำคลิปให้กับพี่ๆเพื่อนๆได้ดูกันนะครับ แต่อีกอย่างหนึ่งนะครับก็ยังไงอย่าลืม กด ไลค์กดแชร์กด Subscribe ในช่องของผมด้วยนะครับเพราะว่า โดยส่วนใหญ่แล้วพี่ๆที่ดูคลิปในช่องผมเนี่ย จะเป็นสมาชิกที่ไม่ได้กดติดตามสักเท่าไหร่นะครับ ก็ยังไงกดติดตามกันไว้ครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆต่อไปนะครับ ที่จะมาวันนี้นะครับจะเป็นคลิปเกี่ยวกับอุปกรณ์ชิ้นหนึ่งนะครับ ที่พี่ๆเพื่อนๆนักกีฬาหลายๆคน เคยเห็นและเคยสัมผัสกับมันนะครับ แต่ ต้องไม่เชื่อแน่ๆว่ามันมีของปลอมนะครับ อยากจะรู้ว่ามันเป็นอะไรต้องดูคลิปนี้แน่นอน มันคือ ตัวนี้ครับ Pocket Pro นะครับ หรือบางคนเรียก Pro Timer นะครับ พี่ๆนักกีฬาทุกคนเนี่ยได้ยินเสียงนี้จะคุ้นเคยกับมันมาก นะครับ อาจจะเปิดเครื่องแป๊บหนึ่งนะครับ นั่นนะครับเสียงนี้นะครับ ก็ถ้าบางคนยังไม่รู้ว่ามันคืออะไรนะครับก็เดี๋ยวลองกลับไปดูใน คลิปในช่องผมนะครับผมเคยรีวิวเจ้าตัวนี้ไปแล้ว ครับตัว Pocket Pro Timer นะครับตัวนี้ผมเคยรีวิวไปแล้ว แต่วันนี้ผมจะมาพูดถึงเจ้าตัวนี้ มันมีของปลอมนะครับ ย้ำนะครับมันมีของปลอมนะครับ ซึ่ง เพื่อนผมเจอมา กับตัวเลยนะครับ เพราะว่า ตอนแรกเขา ชั่งใจว่าเขาจะซื้อที่ไหนดีนะครับเขาก็ดูใน ออนไลน์ทั่วไปเนี่ยแหละครับก็มีอยู่ไม่กี่เจ้านะ ไม่กี่เว็บนะครับก็ขอไม่พูดถึงแล้วกันเขาก็เลือกในราคาที่ใกล้เคียงกับที่ผมซื้อมานะครับ ตอนนั้นที่ผมซื้อเนี่ย 6,500 บาทนะครับราคากล่อง ที่แปะไว้เลยนะครับ 6,500 บาทในตอนนั้นนะครับ เพื่อนผมเนี่ยก็ดูราคาแล้วมันก็เอา ถูกมากเกินไปเขาก็ไม่กล้าซื้อเขากลัวจะเจอปลอมเหมือนกันนะครับแล้ว สุดท้ายเนี่ยเขาก็เลือกในราคาที่ใกล้เคียงเพราะผมก็คิดว่ามันหลายปีแล้วมันก็น่าจะมีราคาที่ลดลงมาบ้างอะไรเงี้ยนะครับ ก็ยังไม่วายโดนนะครับ ก็เดี๋ยว ผมจะสลับเป็นภาพ ที่ทางเพื่อนผมเนี่ยเขาได้เปรียบเทียบกันไว้นะครับเป็นตัวที่เขาซื้อมานะครับกับตัวของผมตัวนี้นะครับ ตัวที่เขาซื้อมากับตัวที่ของผมเนี่ยได้เราเปรียบเทียบกันไว้นะครับโอเคเราไปดูกันเลยนะครับ ก็ในภาพแรกนะครับที่ผม จะแทรกให้ดูเนี่ย นะครับมันเป็นภาพที่ เปรียบเทียบนะครับ ตัว กล่อง วางคู่กับตัว Pocket Pro นะครับ วางเทียบกันนะครับ จะเห็นเลยว่าหน้าตามันแทบจะเหมือนกันเลยนะครับมันแทบจะเหมือนกันเลยนะครับ ในจุดแรกที่มองเห็นเลยนะครับก็คือจะเป็นตัวของฝากล่องนะครับตัวกล่องมันเองนะครับ ตัวของแท้เนี่ย ฝั่ง ของแท้อยู่ฝั่งซ้ายนะครับของปลอมอยู่ฝั่งขวาตัว ของแท้เนี่ยตัวแถบสีตรงกลางเนี่ยมันจะออกสีเขียวๆเหลืองๆเขียวๆขี้ม้าหน่อยนะครับส่วนตัวของปลอมเนี่ยมันจะเป็นสีแดงเลือดหมู ออกน้ำตาลน้ำตาลนิดนึงนะครับอันนี้คือเป็นจุดแรกนะครับที่ เราจับสังเกตกันได้ว่าโอเคสีมันต่างนะครับ แล้วก็ ต่อไปนะครับก็จะเป็น อันนี้เป็น ภาพหน้าตรงนะครับของตัวของแท้และของปลอมนะครับของแท้ที่อยู่ฝั่งซ้ายนะครับเราจะให้ของแท้อยู่ฝั่งซ้าย ให้พี่ๆสังเกตว่า ปุ่มนะครับบริเวณด้านหน้าของมันนะครับ ปุ่ม ของแท้เนี่ย มันจะค่อนข้างแบบออกด้านๆนิดนึงแล้วก็มันจะมีรอยเหมือนบุ๋มๆลงไปนิดนึงนะครับ ทั้ง4ปุ่มเลยนะครับมันจะบุ๋มๆไปนิดนึง มันบุ๋มในที่นี้หมายถึงไอ้ตัวปุ่มสีดำบุ๋มนะครับไม่ใช่ ที่มันเป็นบุ๋มลงไปของตัว body สีน้ำเงินนะครับ มาสังเกตในทางของตัวของปลอมนะครับมันจะเป็นปุ่มแบบเรียบๆนะครับ มันจะเรียบไปเลยนะครับมันจะเป็นปุ่มเหมือนหน้าตัดเรียบๆนะครับอันนี้คืออีกจุดหนึ่งนะครับส่วน อีกจุดถัดมานะครับก็จะเป็น ฟอนต์ตัวอักษรที่อยู่ บน ตัวเครื่องมันนะครับ ของแท้เนี่ยมันจะคมกว่านะครับงานจะเรียบร้อยกว่านะครับ ส่วนของปลอมเนี่ยถ้าสังเกตจากในรูปนะครับคำว่า pocket นะครับตรงตัว O นะครับ เพื่อนๆสังเกตตรงตัว O นะครับมันจะเป็นที่ สีสกรีนเนี่ยมันจะปิ้นๆหน่อยมันจะเลอะเทอะนิดนึงนะครับ งาน QC จะไม่เรียบร้อยเท่าของแท้นะครับ โอเค ต่อมานะครับ ปุ่มด้านข้างนะครับ ปุ่มด้านข้างเนี่ยเห็นชัดเจนเลยครับของแท้นะครับมันจะเป็นบุ๋มๆนิดนึงนะครับเหมือนปุ่มด้านหน้า มันจะบุ๋มแค่นิดเดียวนะครับแล้วผิวเนี่ยมันจะด้านๆกว่านะครับส่วนตัวของปลอมเนี่ยมันจะ เงากว่าแล้วก็บุ๋มลงไปเยอะกว่านะครับ อันนี้เห็นนะชัดเจนเลยนะครับที่ต่างกันนะครับ แล้วก็ในส่วนของงานประกอบถ้าดูตะเข็บด้านข้างเนี่ยของแท้เนี่ยค่อนข้างจะสนิทกันมากกว่านะครับ ของปลอมค่อนข้างจะมี รอยนิดนึงนะครับรอย แต่ถามว่าถือว่าสนิทไหมมันก็สนิทระดับหนึ่งนะครับแต่ถ้าเปรียบเทียบกันเนี่ยจะเห็นความต่างนะครับแล้วก็ผิวของพลาสติกที่ทำนะครับตัวสีน้ำเงินเนี่ย จะมีความต่างนะครับตัวของปลอมจะเงากว่านะครับ โอเคต่อไปนะครับเป็น จอนะครับจอแสดงผลนะครับ เนี่ยตัวอักษรตัวฟอนต์อะไรทุกอย่างเนี่ยเหมือนกันเป๊ะเลยนะครับบรรทัดเท่ากันนะครับ ตำแหน่งของตัวอักษรเท่ากันหมดเลยนะครับเวอร์ชั่นก็เวอร์ชั่นเดียวกันนะครับ ปียังเหมือนกันเลยครับ แต่มีความต่างนิดนึงที่ผมบอกในตอนภาพเมื่อกี้นะครับก็คือเรื่องของงานประกอบนะครับถ้าสังเกตบริเวณขอบจอเห็นไหมครับ ตัวของปลอมนะครับจะมีเป็น ร่องของตัวพลาสติกที่ประกบไม่สนิทนะครับของตัวของแท้เนี่ยจะ เก็บงานได้เนียนกว่าสนิทดีกว่านะครับ ตัวของปลอมเนี่ยจะมีรอยนะครับแล้วก็ แสงของจอนะครับ มันจะใสกว่านะครับของปลอมจะทึบๆตรงกลางนะครับ ถ้าสังเกตอันนี้ก็คือสีจะต่างกันเลยนะครับ แต่ มุมนี้จะมองเห็นนะครับของปลอมเงาจะ มันออกเงากว่าเยอะนะครับของแท้จะด้านผิวจะละเอียดด้านๆกว่านะครับ แล้วก็จะมีอีกนิดนึงนะครับบริเวณแถวๆตัวหนีบนะครับมันจะมีเหมือนโลโก้ไม่ใช่มันไม่เชิงโลโก้ครับมันเป็นเหมือนลักษณะรอยของตัวโมนพลาสติกที่มันปั๊มมานะครับเป็นวงนิดนึงนะฮะไอตัวของปลอมนี่มองไม่ชัดนะครับอาจจะมีหรืออาจจะไม่มีก็ได้นะครับ แต่สีก็แตกต่างกันนะครับ ก็โดยรวมๆแล้วจะมีประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับก็ อันนี้ก็คือเป็นข้อสังเกตเล็กๆนะครับที่ให้ลองดูกันว่าของใครได้ของแท้หรือของปลอมนะครับ มันจะเป็นเหมือนประมาณว่างานชิ้นส่วนการประกอบเนื้อพลาสติกนะครับและแต่มันมีข้อสำคัญที่เป็นจุดที่แบบ รู้เลยว่าปลอมเนี่ย เพราะว่ามีหลายคนที่โดนนะครับก็คือว่า ในส่วนของเรื่องแบตเตอรี่ครับ เพราะผมว่าทำไมแบตเตอรี่เกี่ยวอะไรกับตัวเครื่องก็คือว่าของเพื่อนผมนะครับไอตัวแบตเตอรี่เนี่ยพอใส่ไปเนี่ย ทิ้งไว้แค่ประมาณ 4-5 วันแบตหมดนะครับซึ่งถ่านที่เปลี่ยนเป็นถ่านใหม่และเป็นถ่าน alkaline นะครับ ซึ่งในส่วนของตัวผมเนี่ยผมก็ใส่ alkaline เหมือนกันนะครับ ผมใส่ ยี่ห้อนี้นะครับ ผมใส่ยี่ห้อนี้ของเพื่อนผมก็ใส่ยี่ห้อนี้แล้ว ดูล็อตข้างหลังเนี่ยครับล็อตการผลิตนะครับ ผมก็เป็นล็อตเดียวกันด้วยนะครับ เป็นล็อตเดียวกันนะครับซื้อเปลี่ยน ของผมเนี่ยผมใส่ ไว้ประมาณเป็นหลายเดือนนะครับ 2-3 เดือนนะครับ ของผมไม่หมดนะครับของผมลดไปแค่ประมาณ 2-3% เอ้ยไม่ใช่ 2-3% ผิดจุด 2-3 ขีดนะครับเดี๋ยวผมกดให้ดูแล้วกัน นี่นะครับของ ผมลดไปแค่นี้ครับ ของผมลดไปแค่นี้อันนั้นคือตั้งแต่ผมเปลี่ยนนะครับ อันนี้ลดไป1ขีดนะครับ อันนี้ของผมลดไป1ขีดนะครับผมไม่ได้ซ้อมผมเก็บไว้ในกระเป๋านี่ครับใส่แบตเตอรี่คาไว้นะครับลดไป1ขีด2ขีด แค่นั้นนะครับส่วนของเพื่อนผมเนี่ยปิด5วันหมดนะครับเปลี่ยนถ่านบ่อยมาก นะครับก็เลยมาตั้งข้อสังเกตมา ขอเปรียบเทียบกันดูนะครับว่าสรุปก็น่าจะเป็นของปลอมแน่ๆแล้วก็มีการสอบถามกับเพื่อนๆในกลุ่ม นักกีฬายิงปืนหรือในกลุ่มใน Facebook ที่พูดคุยเกี่ยวกับเรื่องปืนเนี่ย ก็คือว่าได้ข้อมูลที่ใกล้เคียงกันก็คือแบตหมดเร็วนะครับ ก็แปลกใจเหมือนกันว่าทำไมมันหมดเร็วนะครับ พอไปเทียบ จากทางเว็บต่างประเทศเนี่ยก็มีพูดถึงค่อนข้างจะน้อยนะครับเพราะว่า ด้วยตัวอุปกรณ์ตัวเนี้ยมันผลิตใน ถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะเป็นอเมริกานะ ถ้าผิดพลาดขออภัยด้วยนะครับก็คือของต่างประเทศเนี่ยจะโดนของปลอมน้อยนะครับ ก็จะโดนส่วนใหญ่ก็น่าจะเป็นจากซื้อจากเว็บออนไลน์อะไรประมาณนี้ จะมากกว่านะครับ แน่นอนข้อนี้จะสังเกตชัดเจน ว่าแบตหมดเร็วเนี่ยอาจจะเป็นของปลอมได้แล้วเราก็จะมาไล่ดูอีกทีหนึ่งส่วนตอนนี้นะครับของเพื่อนผมก็ซื้อ ตัว Pocket Pro อันใหม่เรียบร้อยแล้ว ตัวใหม่ล่าสุดที่ตอนนี้ที่เพิ่งซื้อมาเมื่อ 2 วันที่แล้วนะครับของตัวใหม่เนี่ยจะเป็นเวอร์ชัน 6.7 ปี 2020 นะครับแล้วก็ไฟเนี่ยจะหน้าตาเหมือนกันเลย ความสว่างใกล้เคียงกันงานประกอบทุกอย่างนะครับ ใกล้เคียงกันหมดเลยนะครับครับผมก็อันนี้ก็เป็นการเปรียบเทียบให้พี่ๆเพื่อนๆได้ดูนะครับว่า ตัวอุปกรณ์ตัวเนี้ย เราเห็นตามสนามยิงปืนการแข่งขัน รณยุทธ์การแข่งขัน IDPA หรืออะไรก็แล้วแต่ที่มีการจับเวลาเข้ามานะครับอุปกรณ์ตัวนี้จะถูกใช้ โดยกรรมการนะครับ เพื่อเป็นการจับเวลาของนักกีฬายิงปืน ซึ่งค่อนข้างที่จะเป็นมาตรฐานนะครับ เพราะว่าผมเห็นในหลาย ๆ สนามเนี่ยเขาก็ใช้รุ่นนี้กัน อาจจะมีรุ่นอื่นบ้าง ผสมบ้างนะครับ แต่ส่วนใหญ่ผมจะเห็นยี่ห้อนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นเกร็ดเล็กๆน้อยๆแล้วกันนะครับว่าเป็นข้อสังเกตเผื่อท่านใดอยากจะซื้อ อยากจะหามาใช้ฝึกซ้อมอะไรอย่างนี้นะครับ ก็ ลอง ตัดสินใจกันดูลองเลือกกันดูนะครับ ยังไงผมก็แนะนำ อยากให้ได้ใช้ของแท้นะครับ เพราะคุณภาพมันดีกว่าจริงๆแล้วก็ในสุดท้ายนี้นะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ช่องผมด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับเข้าไปพูดคุยกันในกลุ่มนะครับ Gun User Thailand นะครับ ลิงก์เดี๋ยวผมทิ้งไว้ใต้คลิปนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมทิ้งอีเมล ID Line หรือใครจะสอบถามอะไรยังไงติดต่ออะไรกับผม อยากคุยกันเป็นการส่วนตัว ก็ คอมเมนต์หรือ อีเมลหรือ Line เข้ามาคุยกันได้นะครับ ก็คลิปนี้ก็อาจจะเป็นสั้นๆ อาจจะฟังเสียงผมพูดเยอะหน่อยแล้วกันนะครับ เพราะว่า เป็นการอธิบายนะครับ ก็อย่าเพิ่งเบื่อกันไปแล้วกันไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับไปแล้วครับ สวัสดีครับ